ถวายความนอบน้อมคุณพระรัตนตรัย กราบระลึกนึกถึงท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโล กราบถวายความเคารพพระวชิระวรคุณเจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม ขอโอกาสครูบาอาจารย์เพื่อนสาธมิก แล้วก็เจริญพรอนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาญาติโยมทุกๆท่าน ในวันนี้ก็จะมีนิทานจีนมาเล่าให้ฟังนะ มีนักปราชญ์จีนอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่มีความรู้ แล้วก็ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เป็นผู้ที่มีความสามารถเป็นอย่างมากนะได้เดินทางโดยรถม้าเนี่ย มาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนั้นก็มี เด็กเด็กน้อยเนี่ย นั่งขวางทางอยู่ จึงไม่สามารถที่จะเดินทางผ่านไปได้ นักปราชญ์ก็เลยบอกว่าให้เจ้าเด็กน้อยเนี่ย ให้ออกจากทาง ด้วย ข้าจะเดินทางผ่าน เด็กน้อยก็เลยพูดขึ้นมาว่า ท่านเป็นใครเหรอ นักปราชญ์ก็ได้ตอบอย่างภาคภูมิใจว่า ข้าเป็น ผู้ที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก แล้วก็ได้แต่งหนังสือมาหลายร้อยเรื่อง เด็กน้อยก็เลยถามขึ้นมาว่า ท่านรู้หรือไม่ว่าดาวบนท้องฟ้าเนี่ย มีกี่ดวง นักปราชญ์เมื่อได้ยินคำถามนั้นแล้วก็อึ้งไปแล้วก็ตกใจจึงบอกว่า ให้ท่านเนี่ย ถามอะไรที่ใกล้ตัวได้ไหม เด็กน้อยก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น ท่านรู้หรือไม่ว่า ผมบนศีรษะท่าน มีกี่เส้น เมื่อนักปราชญ์ได้ยินเช่นนั้น ก็ยิ่งตกใจแล้วก็ถอยรถกลับไปเลยนะ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าการรู้จักอะไรต่างๆนั้นภายนอกนั้น เป็นสิ่งที่ ยังไม่ใช่สาระที่แท้จริง การที่จะรู้จักอะไรที่แท้จริงนั้นก็คือ การที่รู้จักตัวตนของตัวเองนั้น จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่า ตัวของเราหรือว่าใจของเรานั้น ทำให้เกิดความทุกข์ความไม่สบายใจ การที่เรามีความทุกข์ความไม่สบายใจก็เกิดจากกายและใจของเรา เป็นต้นเหตุที่สำคัญ ส่วนสิ่งภายนอก สิ่งที่อยู่รอบกายของเรานั้น เป็นเพียงองค์ประกอบเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่ จำเป็นหรือสิ่งที่แท้จริงที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง จึงให้เรานั้น มีการเจริญสติเจริญสมาธินะด้วยการบริกรรม ด้วยการที่เรามีสติ ระลึกรู้ที่คำบริกรรมนะ ให้เรามีสติระลึกรู้ที่ ฐานของจิตนะ ก็คือให้เรานั้น มีใจหรือว่ามีความรู้อยู่ที่กาย และใจของเราเป็นสิ่งที่สำคัญ การที่เราได้มีสติ ที่รู้ที่คำบริกรรมหรือว่ารู้ที่ฐานของจิตนั้น หลวงพ่อวิริยังก็บอกว่าจะทำให้เรานั้น มีพลังจิตนะ พลังจิตหลวงพ่อท่านบอกว่าเป็นสิ่งที่เป็นทั้งวาสนาบารมี เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้เรา นั้นมีความฉลาดมีความ เป็นผู้รู้ขึ้นมาได้นะ เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้สิ่งนี้แล้วเนี่ย เรามีโอกาสมีเวลาอย่างที่ญาติโยมได้มาที่วัดแห่งนี้ ก็เพื่อที่จะมาศึกษา มาดูตัวของเราว่า เรานั้นได้มีความโลภ ความโกรธความยินดีในกามคุณมากน้อยเพียงใดนะ เมื่อเรามี สติหรือว่ามีปัญญาที่จะพิจารณา ในความโลภความโกรธ ว่าเรานั้นมีมากหรือมีน้อย สิ่งต่างๆที่เรามีนั้นไม่ได้เกิดจาก วัตถุสิ่งของภายนอก การที่เราโลภมากเนี่ย ก็เกิดจากใจเรานั้นไม่รู้จักคำว่าเพียงพอนะ เมื่อเรามาปฏิบัติ มาประพฤติปฏิบัติแล้ว เราก็จะเห็นความโลภ หรือว่าความโกรธของเรา เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ก็มีความตั้งอยู่และก็ดับไปในที่สุดได้ เมื่อเราเห็นสภาวะของความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปบ่อยๆ เห็นว่าร่างกายของเรานั้นเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีความแก่มีความเจ็บ มีความตายและมีความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจเป็นธรรมดา ใจของเรานั้นก็จะค่อยๆปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของภายนอกหรือว่าร่างกายของเรา เมื่อเรามีพลังจิต มีสติปัญญาที่จะพิจารณาถึง อนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้พิจารณาวิปัสสนานะเมื่อเรามีสมถะก็คือกำลังของสมาธิกำลังของศีลที่มากเพียงพอ เราก็จะสามารถที่จะพิจารณาไตรลักษณ์พิจารณาถึงความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตน ของสิ่งต่างๆในโลกนี้ เป็นสิ่งที่เรามาใช้ชั่วคราวเท่านั้น เมื่อถึงเวลาเราก็ต้องจากโลกนี้ไปนะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เรา ได้มาสร้างบุญบารมี มารักษาใจของเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์ ความสุขความเจริญก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา สุดท้ายนี้ก็ขอ อาราธนาบารมีคุณพระรัตนตรัยบารมี พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้ดลบันดาลให้ทุกท่านนั้นได้มีสุขภาพแข็งแรง ได้มีอายุวรรณะสุขะพละ ปรารถนาสิ่งที่ชอบประกอบด้วยศีลธรรมก็ขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการด้วยเทอญ
สา
สาธ
ธุ
ุ